วิกฤตการณ์รัสเซียยูเครนดันราคาน้ำมันพืชโลกพุ่งสูงฉุดราคาน้ำมันปาล์มขยับขึ้นด้วยสู่ระดับสูงสุดในประวัติศาสตร์เจาะลึกกลไกน้ำมันปาล์มในตลาดโลกสะท้อนอุตสาหกรรมปาล์มน้ำมันของประเทศไทยกลุ่มไหนได้ประโยชน์สูงสุดสำหรับเหตุการณ์นี้ ติดตามได้ในรายการเศรษฐกิจ Insight วันอังคารที่ 17 พฤษภาคมนี้ทาง TNN ช่อง 16 JobsDB แพลตฟอร์มหางานอันดับหนึ่งของเอเชียเผย 10 อันดับอุตสาหกรรมในประเทศไทยจ่ายเงินเดือนสูงสุดยุคโควิดและพบว่าผู้ประกอบการในอุตสาหกรรมคอมพิวเตอร์ IT มีประกาศรับสมัครงานสูงสุดมากกว่า 12,200 ตำแหน่ง ติดตามได้ในรายการย่อโลกเศรษฐกิจวันอังคารที่ 17 พฤษภาคมนี้เวลา 8:30 น.ทาง TNN ช่อง 16
สินทรัพย์เสี่ยงทั่วโลกยังเผชิญแรงขายหลังนักลงทุนทยอยลดความเสี่ยง เหตุกังวลเงินเฟ้อพุ่งสูง อาจกดดันธนาคารกลางสหรัฐ เดินหน้าขึ้นดอกเบี้ยเร็วและแรง จนดึงสภาพคล่องหายออกไปจากระบบ ติดตามพร้อมประเมินกลยุทธ์ลงทุนกับนักวิเคราะห์จากหลักทรัพย์ UOB เคเฮียนประเทศไทยท่ามกลางปัจจัยเสี่ยงรุมเร้า ในรายการ TNN ชั่วโมงทำเงิน อังคารนี้ 9:30 น.ทาง TNN ช่อง 16
ดองกิเดินหน้าลงทุนในไทยต่อเนื่อง ล่าสุดเตรียมเปิดสาขาที่ศรีราชากันยายนนี้ ชูไฮไลท์เปิดร้านซูชิครั้งแรกของดองกิประเทศไทย เพื่อส่งมอบประสบการณ์แบบญี่ปุ่นสู่ผู้บริโภคชาวไทย ติดตามกลยุทธ์นี้ได้ในรายการการตลาดเงินล้าน อังคารที่ 17 พฤษภาคม 11 น.ถึง 11:30 น.ทาง TNN ช่อง 16
บุกถิ่นทุเรียนหมอนทองภาคตะวันออก ผลไม้เมืองร้อนขึ้นชื่อของไทย คุณภาพดีส่งตรงถึงผู้บริโภค อร่อยไม่ต้องลุ้น
เกรดที่ส่งลองตันเนี่ยเราจะเน้นเฉพาะเรื่องของรสชาติคืออร่อยไม่ต้องลุ้นเป็นของดีทั้งหมด
ห้ามพลาดเกษตรนิวเจนเสาร์นี้เวลาดี 14:30 น.ทาง TNN ช่อง 16 ค่ะ
วิกฤตการณ์รัสเซียยูเครนดันราคาน้ำมันพืชโลกพุ่งสูงฉุดราคาน้ำมันปาล์มขยับขึ้นด้วยสู่ระดับสูงสุดในประวัติศาสตร์เจาะลึกกลไกน้ำมันปาล์มในตลาดโลกสะท้อนอุตสาหกรรมปาล์มน้ำมันของประเทศไทยกลุ่มไหนได้ประโยชน์สูงสุดสำหรับเหตุการณ์นี้
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ นี่คือรายการเศรษฐกิจ Insight วิเคราะห์เกาะติดข่าวเศรษฐกิจและธุรกิจที่สำคัญทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์ทาง TNN ช่อง 16 และทุกแพลตฟอร์มออนไลน์ครับ เราพบกัน 3 เวลา 8 โมงเช้า บ่าย 2 โมงและเที่ยงคืน วันนี้วันอังคารที่ 17 พฤษภาคม พุทธศักราช 2565 คุณผู้ชมติดตามข่าวอยู่กับผมมนชัยวงศ์กิติไกรวันครับ
และอยู่กับดิฉันแอนทวีรัตน์จิรดิลกนะคะพาผู้ชมมาดูเรื่องของราคาน้ำมันปาล์มค่ะในวันนี้ก็ต้องบอกว่าสงครามรัสเซียกับยูเครนทำให้ราคาน้ำมันในตลาดโลกเพิ่มสูงขึ้นนะคะถามว่าเกิดอะไรขึ้นและสถานการณ์แบบนี้บ้านเราเป็นยังไงเดี๋ยวเล่าให้ฟังค่ะ
ครับและนอกจากนี้นะครับอีกเรื่องหนึ่งที่เราจะต้องตามต่อครับคุณทวีรัตน์คุณผู้ชมก็คือค่าเงินหยวนของจีนตอนนี้จีนเจอกับความท้าทายพอสมควรนะครับโดยเฉพาะในวันที่จีนยังเข้มงวดกับการสกัดกั้นการแพร่ระบาดของโรคโควิด -19 น่าจะเป็นจุดที่เข้มงวดมากที่สุดจุดหนึ่งของโลกนะครับส่งผลกระทบให้เงินหยวนอ่อนค่าอย่างมากส่วนทางกับดอลลาร์สหรัฐที่แข็งค่าขึ้นนักวิเคราะห์สำนักเศรษฐกิจต่างๆประเมินว่าเราอาจจะเห็นเงินหยวนอ่อนค่าใกล้เคียง7ดอลลาร์ใกล้เคียง7หยวนต่อ1ดอลลาร์สหรัฐเร็วๆนี้ด้วยครับคุณผู้ชมครับทางสำนักข่าวต่างประเทศรายงานว่าธนาคารเพื่อการลงทุนรายใหญ่ๆปรับคาดการณ์เกี่ยวกับการอ่อนค่าของเงินหยวนอีกครั้งนี่เป็นรอบที่2แล้วในรอบ3สัปดาห์มองว่าเงินหยวนอาจจะอ่อนค่าเป็น 6.9 หรือ 7 หยวนต่อ1ดอลลาร์สหรัฐนี่ถือว่าเป็นการอ่อนค่าในระดับที่ไม่เคยเห็นมาก่อนตั้งแต่เกิดการแพร่ระบาดของโรคโควิด -19 อย่างช่วง1เดือนที่ผ่านมาครับถ้าไปดูถือว่าเงินหยวนอ่อนค่ามากกว่า 6% ด้วยซ้ำไปครับลึกไปเกือบ 6.8 หยวนต่อดอลลาร์สหรัฐจากเดิมที่นักวิเคราะห์มองว่าน่าจะอยู่ที่ 6.71 เท่านั้นปัจจัยหลักๆที่หยวนอ่อนค่ามี3เรื่องครับเรื่องแรกก็คือเศรษฐกิจของจีนที่ชะลอตัวจากการหยุดชะงักของกิจกรรมทางเศรษฐกิจเนื่องจากจีนเข้มงวดเรื่องการแพร่ระบาดของโรคโควิด -19 แล้วปิดเมืองนะครับ ส่วนที่2ก็คือการที่ทางธนาคารกลางสหรัฐหรือว่าเฟดคุมนโยบายแบบเข้มงวดเงินตึงตัวมากขึ้นแล้วก็เป็นแรงกดดันกลับไปที่เงินหยวนครับเมื่อเทียบกับดอลลาร์สหรัฐที่แข็งค่าอีกส่วนหนึ่งก็คือทางการของจีนก็ยังคงพยายามรักษาเงินหยวนให้อยู่ในระดับที่อ่อนเล็กน้อยเพื่อที่จะกระตุ้นเศรษฐกิจและดีกับภาคการส่งออก ทีนี้ธนาคาร HSBC ประเมินว่าณตอนนี้เราจะยังเจอปัจจัยที่ทำให้เงินหยวนอ่อนค่ามากยิ่งขึ้น HSBC ประเมินว่าไตรมาสที่ 2 ปีนี้เงินหยวนน่าจะอ่อนค่าเป็น 6.75 หยวนต่อดอลลาร์ไตรมาส 3 จะไปอยู่ที่ 6.7 หยวนครับ ทีนี้ถ้าไปดูข้อมูลเศรษฐกิจของจีนเดือนเมษายนปรากฏว่าตัวเลขไม่เป็นไปตามเป้า สินเชื่อต่างๆยอดค้าปลีกผลผลิตภาคอุตสาหกรรมตอนนี้ตัวเลขไม่สู้ดีสะท้อนว่าจีนซึ่งมีขนาดเศรษฐกิจใหญ่อันดับที่2ของโลกตอนนี้ยังอยู่อีกไกลพอสมควรกว่าจะกลับมาเป็นเครื่องจักรสำคัญในการเร่งเครื่องกระบวนการเศรษฐกิจของโลก ขณะที่บาเคลย์ประเมินว่าเงินหยวนอาจจะแตะที่ระดับ7 ดอลลาร์สหรัฐ7หยวนต่อดอลลาร์สหรัฐนะครับโดยประเมินว่าไตรมาสที่2น่าจะอยู่ที่ 6.9 หยวนต่อดอลลาร์สหรัฐจากเดิมคาดว่าจะอยู่ 6.3 หยวนนะครับขณะที่ทางมิซูโฮครับมองว่าน่าจะอยู่ที่ 6.7 หยวนต่อดอลลาร์สหรัฐภายในสิ้นปีจากเดิมที่คาดการเอาไว้นะครับว่าไม่น่าจะเกิน 6.6 ขณะที่ UBS ครับก็ประเมินว่าเงินหยวนน่าจะอยู่ที่ 6.9 หยวนต่อดอลลาร์สหรัฐครับคุณผู้ชมคุณทวีรัตน์ครับ
ค่ะนี่คือข้อมูลที่มีมาเพิ่มเติมนะคะแต่ว่ายังไม่หมดค่ะเดี๋ยวช่วงหน้าจะพาผู้ชมไปดูเรื่องของราคาน้ำมันปาล์มกันหน่อยนะคะว่าเกิดอะไรขึ้นแล้วผลกระทบที่เกิดขึ้นเนี่ยกลุ่มไหนได้รับผลกระทบมากน้อยแค่ไหนสักครู่ค่ะ
JobsDB แพลตฟอร์มหางานอันดับหนึ่งของเอเชียเผย 10 อันดับอุตสาหกรรมในประเทศไทย จ่ายเงินเดือนสูงสุดยุคโควิด และพบว่าผู้ประกอบการในอุตสาหกรรมคอมพิวเตอร์ไอทีมีประกาศรับสมัครงานสูงสุดมากกว่า 12,200 ตำแหน่ง ติดตามได้ในรายการย่อโลกเศรษฐกิจ วันอังคารที่ 17 พฤษภาคมนี้ เวลา 8:30 น.ทาง TNN ช่อง 16 JobsDB แพลตฟอร์มหางานอันดับหนึ่งของเอเชียเผย 10 อันดับอุตสาหกรรมในประเทศไทย จ่ายเงินเดือนสูงสุดยุคโควิด และพบว่าผู้ประกอบการในอุตสาหกรรมคอมพิวเตอร์ไอทีมีประกาศรับสมัครงานสูงสุดมากกว่า 12,200 ตำแหน่ง ติดตามได้ในรายการย่อโลกเศรษฐกิจ วันอังคารที่ 17 พฤษภาคมนี้ เวลา 8:30 น.ทาง TNN ช่อง 16 วิกฤตการณ์รัสเซียยูเครนดันราคาน้ำมันพืชโลกพุ่งสูง ฉุดราคาน้ำมันปาล์มขยับขึ้นด้วย สู่ระดับสูงสุดในประวัติศาสตร์เจาะลึกกลไกน้ำมันปาล์มในตลาดโลก สะท้อนอุตสาหกรรมปาล์มน้ำมันของประเทศไทย กลุ่มไหนได้ประโยชน์สูงสุดสำหรับเหตุการณ์นี้ ติดตามได้ในรายการเศรษฐกิจ Insight วันอังคารที่ 17 พฤษภาคมนี้ ทาง TNN ช่อง 16 JobsDB แพลตฟอร์มหางานอันดับหนึ่งของเอเชียเผย 10 อันดับอุตสาหกรรมในประเทศไทย จ่ายเงินเดือนสูงสุดยุคโควิด และพบว่าผู้ประกอบการในอุตสาหกรรมคอมพิวเตอร์ไอทีมีประกาศรับสมัครงานสูงสุดมากกว่า 12,000
ถ้าวันนี้ผมชวนคุณผู้ชมทุกท่านไปซื้อน้ำมันปาล์มด้วยกันสักขวดหนึ่ง1 ลิตรอยู่ที่ห้างสรรพสินค้าหรือว่าร้านค้าปลีกขวดหนึ่ง68 บาทแล้วนะครับณวันนี้สิ่งที่เกิดขึ้นคือทั้งราคาน้ำมันปาล์มราคาน้ำมันดอกทานตะวันก็เพิ่มสูงขึ้นเรื่องนี้กระทบกับภาคการขนส่งภาคการบริโภคและวิเคราะห์ผลกระทบที่เกิดขึ้นทั้งต้นน้ำกลางน้ำปลายน้ำอย่างไรวันนี้เดี๋ยวคุณทวีรัตน์จะเล่าให้ฟังครับ
ค่ะขอบคุณมากนะคะคุณผู้ชมมาดูเรื่องนี้กันหน่อยนะคะกับเรื่องของราคาน้ำมันปาล์มนะคะผลกระทบที่เกิดขึ้นทำให้ราคาน้ำมันพืชเนี่ยโดยระดับเฉลี่ยแล้วเนี่ยนะคะในท้องตลาดปรับตัวสูงขึ้นกันหมดเลยถามว่าเกิดอะไรขึ้นนะคะเราไปดูกันก่อนนะคะกับเรื่องของสงครามรัสเซียกับยูเครนที่ส่งผลกระทบดังนั้นตอนนี้ราคาน้ำมันปาล์มเนี่ยนะคะตัวปาล์มน้ำมันเนี่ยสูงสุดในประวัติการแล้วใครได้ประโยชน์ใครเสียประโยชน์อย่างไรกันบ้างนะคะสถานการณ์ที่เกิดขึ้นไปดูกราฟิกแรกกันก่อนค่ะกราฟิกแรกเนี่ยจะพาคุณผู้ชมไปดูราคานะคะตัวนี้เป็นราคาน้ำมันปาล์มดิบในตลาดอินโดนีเซียถามว่าทำไมต้องเป็นอินโดนีเซียเขาเป็นผู้ที่ผลิตและก็ส่งออกมากที่สุดในโลกใบนี้ราคาของเขาเนี่ยถ้าเราไปดูเฉลี่ยแล้วเนี่ยนะคะปรับตัวดีดขึ้นคุณผู้ชมเห็นกราฟใช่ไหมคะถ้าจะสูงชันขนาดนี้แล้วแล้วก็หลายท่านบอกโอ้โหต้องเอามือก่ายหน้าผากเพราะราคาสูงขึ้นเร็วจริงๆ ประมาณ ดูตัวเลขนะคะถ้าดูเดือนเมษายนเทียบแบบปีต่อปีเมษายนปีนี้เทียบกับเมษายนปีที่แล้วเนี่ยเพิ่มขึ้นมาเนี่ยนะคะร้อยละ 44.6 แต่ถ้าเราดูเฉพาะ4เดือนนี้ตั้งแต่ต้นปีจนถึงเมษายนเพิ่มขึ้นมาร้อยละ 48.9 ราคาขึ้นมาเกือบร้อยละ 50 เกือบครึ่งหนึ่งจากที่เราเคยเจอถามว่าเกิดอะไรขึ้นสงครามรัสเซียกับยูเครนที่เกิดขึ้นค่ะก็ส่งผลกระทบไปทั่วโลกทางด้านของรัสเซียกับยูเครนก็ต้องเป็นผู้ผลิตนะคะเขาเป็นผู้ผลิตพวกสินค้าส่งออกหลายอย่างซึ่งรวมถึงน้ำมันดอกทานตะวันด้วยนะคะทำให้ราคาน้ำมันดอกทานตะวันเนี่ยปรับตัวสูงขึ้นอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้เลยทีเดียวคนบอกว่าฉันพร้อมจะจ่ายนะแต่ว่าของในท้องตลาดมันไม่มีเพราะว่าเขาส่งออกมาไม่ได้นะคะ ตามธรรมดาแล้วเนี่ยว่าเราซื้อสินค้าตัวนี้ไม่ได้ 1 หาซื้อยาก 2 ราคาแพงเราก็จะไปหาสินค้าทดแทนตัวอื่นใช้น้ำมันดอกทานตะวันไม่ได้ก็ไปใช้น้ำมันพืชชนิดอื่นแทนก็เลยดันราคาน้ำมันพืชในท้องตลาดให้ปรับตัวสูงขึ้นไปหมดเลยนะคะราคาตัวน้ำมันปาล์มนี่ก็เช่นเดียวกันนะคะ นี่เราคำนวณเนี่ยในช่วงวันที่ 22 เมษายนซึ่งเป็นช่วงที่ราคาเนี่ยดันขึ้นไปค่อนข้างที่จะสูงคือพอเราไปดูราคาน้ำมันในตลาดอินโดนีเซียค่ะอย่างที่บอกไป 20,000 กว่าเนี่ยนะ 25,117 รูเปียต่อกิโลกรัมขึ้นมา 40 กว่าเปอร์เซ็นต์แบบนี้ ก็เป็นเหตุผลต่อมาค่ะว่าในบ้านเขาราคามันแพงถ้าส่งออกไปอีกเดี๋ยวคนในบ้านเขาจะมีใช้ไม่พอก็เลยมีการประกาศออกมาในวันที่ 28 เมษายนระงับการส่งออกตัวน้ำมันปาล์มนะคะไปดูกราฟิกถัดไปค่ะ นี่คือเหตุผลว่าราคามันแพงคนในบ้านเขาเดี๋ยวจะไม่มีใช้ราคามันจะสูงเกินไปมันส่งผลเกี่ยวกับเสถียรภาพในบ้านเขาก็เลยประกาศออกมานะคะว่า 1. ห้ามส่งออกน้ำมันตัวปาล์มดิบ 2. ผลิตภัณฑ์จากน้ำมันปาล์มหลายอย่างที่เขาห้ามส่งออกยกตัวอย่างน้ำมันปาล์มบริสุทธิ์น้ำที่เกิดจากการสกัดปาล์มโพมเนี่ยนะคะแล้วก็น้ำมันปาล์มโอเลอินน้ำมันปรุงอาหารที่ใช้แล้วเหตุผลที่เขาบอกไว้ก็คือเพื่อรักษาเสถียรภาพของตลาดและราคาน้ำมันปาล์มภายในประเทศนะคะและที่สำคัญมันส่งผลกระทบกับความนิยมของเรื่องระดับการเมืองในประเทศด้วยเพราะว่าถ้าราคาสูงขึ้นมากๆความนิยมในเรื่องนี้เนี่ยนะคะมันก็มีผลกระทบกับประเด็นทางด้านความชื่นชอบผู้นำประเทศที่อินโดนีเซียด้วยเหมือนกันนะคะอ่ะเราไปดูกราฟิกถัดไปค่ะ อย่างที่บอกกันไปว่าอินโดนีเซียเนี่ยเป็นผู้ผลิตแล้วก็ส่งออกนะคะตัวน้ำมันปาล์มเนี่ยสูงที่สุดในโลกใบนี้ถามว่าสูงมากน้อยแค่ไหนดูสัดส่วนตรงนี้ค่ะสัดส่วนการผลิตน้ำมันปาล์มของโลกใบนี้อินโดนีเซียเนี่ย ปาเข้าไปแล้ว ร้อยละ 64 หรือ 64% ตัวนี้นะคะ 64% ถามว่าถ้าเทียบเป็นจำนวนตันเท่าไหร่ 45 ตันจากข้อมูลที่เก็บมานะคะมีกำลังการผลิตอยู่ที่ 45 ล้านตันตามมาด้วยมาเลเซียค่ะห่างกับอินโดนีเซียค่อนข้างที่จะเยอะนะคะอันดับ 2 ก็จริงแต่ห่างกันเนี่ยเกือบ3 เท่านะคะ อินโดนีเซียผลิตได้ประมาณ 20 ล้านตันตามมาด้วยไทยไทยอันดับ 3 ก็จริงค่ะแต่ห่างกันโอ้โหลิบลับเหมือนกันนะคะไทยเราผลิตได้ประมาณ 3 ล้านตันอยู่ที่ 4% ตามมาด้วยบราซิลกับแอฟริกาใต้นะคะตรงนี้เนี่ยดูใกล้เคียงกันต่างกันแค่จุดทศนิยมนี่คือสัดส่วนการผลิตน้ำมันปาล์มโลกพออินโดนีเซียระงับการส่งออกเจ้าใหญ่ยักษ์ใหญ่เขากระเพื่อมทีนึงมันก็ส่งผลกระทบกับตลาดราคาตัวน้ำมันปาล์มทั่วโลกเหมือนกันนะคะแต่ทีนี้ถ้าเราไปดูแล้วเนี่ย เอาดูกว้างๆเลยแล้วราคาน้ำมันพืชของโลกใบนี้แล้วไม่เอาเฉพาะน้ำมันปาล์มเอาตัวอื่นๆด้วยเพราะว่าคนพอไม่ได้ไปใช้ตัว น้ำมันดอกทานตะวันมาใช้น้ำมันปาล์มมันแพงก็ไปดูตัวอื่นซิเป็นยังไงนะคะปรากฏว่าเราก็ไปดูต่อแล้วอินโดนีเซียเนี่ยเป็นผู้ส่งออกน้ำมันพืชทั่วโลกแค่ไหนก็ยังคงเป็นอันดับหนึ่งค่ะเขามาครองสัดส่วนส่วนแบ่งการตลาดเนี่ยถึง 36% มาเลเซีย 20% นะคะไทยเราไม่ได้เป็นผู้ส่งออกน้ำมันพืชโดยรวมแล้วนะคะอันดับ3เราน้ำมันปาล์มโลกเนี่ยเราเป็นอันดับ3แต่ว่าพอเป็นน้ำมันพืชทั่วโลกเนี่ยอันดับ3เป็นของอาร์เจนตินานะคะ 8% ตามมาด้วยยูเครนนี่เขาส่งออกน้ำมันดอกทานตะวันสู่โลกใบนี้เป็นอันดับต้นๆของโลกนะคะดังนั้นพอรวมอยู่ในสัดส่วนของน้ำมันพืชทั่วโลกเขาเลยครองอันดับ4ที่ 6% แล้วก็ประเทศอื่นๆอีก 30% ด้วยกันนี่ทำให้เห็นค่ะว่าอินโดนีเซียเขาเป็นยักษ์ใหญ่นะคะในเรื่องของน้ำมันปาล์มและนโยบายของเขาก็ส่งผลกระทบทั่วโลกถามว่าความต้องการบริโภคน้ำมันปาล์มทั่วโลกวันวันหนึ่งเนี่ยประมาณเท่าไหร่นะคะอยู่ปีหนึ่งนะคะ75 ล้านตันต่อปีอินโดนีเซียก็ผลิตไปแล้ว45 ล้านตันต่อปีนะคะไปดูกราฟิกถัดไปค่ะ กราฟิกถัดไปเนี่ยพาคุณผู้ชมไปดูนะคะ ต้นทุนการผลิตน้ำมันปาล์มค่ะคือทางด้านของกรุงไทยคอมพาสเนี่ยเขาก็ไปดูเรื่องของกระบวนการผลิตน้ำมันปาล์มก่อนที่จะมาเป็นน้ำมันปาล์มบรรจุขวดในแต่ละขั้นตอนเนี่ยราคามันปรับขึ้นทุกกระบวนเลยนะคะทุกขั้นตอนแต่ว่าสัดส่วนเปอร์เซ็นต์ในการขึ้นเนี่ยมันไม่เท่ากันเอาตั้งแต่ผลปาล์มสดก่อนนะคะผลปาล์มสดราคาเฉลี่ย4เดือนเนี่ยนะคะเขาเก็บข้อมูลมาเนี่ยเมื่อไม่กี่เดือนที่ผ่านมาเนี่ยเฉลี่ย4เดือนต้นทุน9บาท70 สตางค์ต่อกิโลกรัม เพิ่มขึ้นจากปีที่แล้วเนี่ยนะคะในช่วงเวลาเดียวกันเนี่ยถึง 58% บางแหล่งผลิตเนี่ยนะคะพุ่งสูงไปทะลุ 12 บาทต่อกิโลกรัมแล้วค่ะซึ่งก็ต้องบอกว่าเป็นราคาปาล์มสดที่สูงสุดในประวัติศาสตร์ หลายคนบอกชาวสวนปาล์มยิ้มนะคะเพราะว่าลืมตาอ้าปากได้แต่อย่าลืมต้นทุนชาวสวนปาล์มก็เพิ่มขึ้นปุ๋ยก็เพิ่มขึ้นนะคะราคาน้ำมันค่าแรงต่างๆก็เพิ่มขึ้นในส่วนนี้เนี่ยนะคะพอราคาต้นทุนก็เพิ่มขึ้นเนี่ยมันก็ทำให้ผลปาล์มสดของเขาเนี่ยนะคะต้นทุนเขาเพิ่มขึ้นมา 58% ต่อมาค่ะน้ำมันปาล์มดิบนี่เป็นขั้นตอนกระบวนการกลั่นให้เป็นน้ำมันปาล์มดิบเฉลี่ย4เดือนเนี่ยอยู่ที่ 52บาท80 สตางค์ต่อกิโลกรัมเพิ่มขึ้นจากปีที่ผ่านมา 45.6% ถ้าเทียบกับต้นน้ำคือผลปาล์มดิบราคาเพิ่มขึ้นในอัตราส่วนที่น้อยกว่านะคะผู้ประกอบการกำไรน้อยลงคือเขาผลักดันราคาไปที่ผู้บริโภคได้น้อยลงหน่อยสุดท้ายมาที่น้ำมันปาล์มบรรจุขวดค่ะราคาเฉลี่ยเนี่ยอยู่ที่61บาท60 สตางค์ต่อกิโลกรัมเพิ่มขึ้นเหมือนกันแต่ว่าเพิ่มขึ้นแค่ 29% เท่านั้นเองสัดส่วนในแต่กระบวนการเนี่ยมันเพิ่มขึ้นหมดแต่ว่าเพิ่มขึ้นค่อนข้างที่จะไม่เท่ากันถามว่าเกิดจากอะไรในมุมมองของกรุงไทยคอมพาสก็บอกว่าเกิดจากการแทรกแซงราคานะคะจากภาครัฐที่มีการกำหนดราคาน้ำมันปาล์มบรรจุขวดเนี่ยไม่ให้สูงจนเกินไปในส่วนนี้สิ่งที่ผู้ประกอบการจะต้องเจอมาตั้งแต่ต้นน้ำคือต้นทุนเขาเพิ่มสูงขึ้นสูงขึ้นสูงขึ้นแต่เขาต้องรับภาระในส่วนของต้นทุนที่สูงขึ้นจะผลักภาระไปยังผู้บริโภคเนี่ยได้ค่อนข้างที่จะน้อยนะคะคือต้องรับไว้เองถ้าดูแบบนี้เนี่ยแรงกดดันของกลุ่มผู้ประกอบการในส่วนของที่ทำน้ำมันปาล์มบรรจุขวดเนี่ยจะได้รับแรงกดดันนะคะที่จะต้องรับต้นทุนที่เพิ่มไว้เองแต่ว่าผลักในส่วนต้นทุนเหล่านี้ไปยังผู้บริโภคน้อยๆเขาก็เลยไปคำนวณค่ะว่าถ้าหากว่าคุณอยู่ในวงจรธุรกิจทำตัวน้ำมันปาล์มแล้วคุณทำแบบครบวงจรตั้งแต่ต้นน้ำกลางน้ำปลายน้ำคุณจะสามารถบริหารจัดการต้นทุนได้ดีกว่ากลุ่มผู้ประกอบการที่ไม่ได้ทำแบบครบวงจรได้ดีกว่าถึง6เท่าตัวด้วยกันนะคะอ่ะไปดูกราฟิกถัดไปค่ะ ทีนี้เรามาดูกันต่อค่ะแนวโน้มราคาน้ำมันปาล์มดิบนะคะเฉลี่ยในปีนี้เนี่ยมองกันที่สักเท่าไหร่กันบ้างในมุมมองของ JP Morgan Commodities Research นะคะเขาบอกว่าราคาเฉลี่ยในตลาดโลกเนี่ยมองแล้วเนี่ยนะคะเราน่าจะเห็นราคาน้ำมันปาล์มดิบเฉลี่ยเนี่ยเพิ่มขึ้นจากปีที่แล้ว 66.4% ด้วยกันค่ะอันนี้เนี่ยเขาไปดูตลาดอ้างอิงที่มาเลเซียนะคะ 66.4% ที่เพิ่มขึ้นมาเนี่ยราคาเฉลี่ยจะอยู่ที่ 7,403 ริงกิตต่อตันด้วยกันค่ะเขาให้เหตุผลอย่างนี้ค่ะว่าสถานการณ์ของรัสเซียกับยูเครนเนี่ยยังเป็นสถานการณ์ที่ไม่สามารถคาดเดาได้ว่ามันจะสิ้นสุดเมื่อไหร่ยิ่งล่าสุดก็จะมีประเด็นเรื่องของฟินแลนด์กับสวีเดนอยากจะเข้าไปยัง สมาชิกของกลุ่มนาโต้ขณะที่รัสเซียเองก็ไม่พอใจนะคะรวมถึงยังมีมาตรการคว่ำบาตรรัสเซียจากกลุ่มของสหภาพยุโรปที่จะไม่นำเข้าน้ำมันจากรัสเซียดังนั้นประเด็นเหล่านี้มันค่อนข้างที่จะดูแล้วเนี่ยยืดเยื้อคาดเดาไม่ได้ค่ะว่าจะเกิดอะไรขึ้นจากนี้ไปและมันจะจบเมื่อไหร่ขณะที่อินโดนีเซียเองก็ระงับการส่งออกนะคะมาเลเซียเองเนี่ยซึ่งเป็นผู้ส่งออกผลิตแล้วก็ส่งออกน้ำมันปาล์มดิบเนี่ยนะคะเป็นอันดับ2รองจากอินโดนีเซียเนี่ยนะคะเขาก็ประสบปัญหาเรื่องของการขาดแคลนแรงงานเอาเฉพาะ อันดับ1อันดับ2นะคะที่ส่งออกตัวปาล์มน้ำมันปาล์มตรงนี้เนี่ย ก็ปาเข้าไป 88% ของตลาดแล้ว เขามีปัญหาไม่สามารถส่งออกได้ไม่ระงับการส่งออกมีปัญหาเรื่องการขาดแคลนแรงงานก็เป็นเหตุผลว่าทำไมราคามันถึงดีดตัวขึ้นนะคะนั่นคือมุมมองของ JP Morgan ค่ะและยังมีอีกประเด็นหนึ่งก็คือผู้ผลิตตัวน้ำมันปาล์มเหล่านี้เนี่ยก่อนหน้านี้เขาประสบปัญหาตั้งแต่ปี 2558 ตอนนั้นเนี่ยราคาตัวผลปาล์มเนี่ยมันตกต่ำค่อนข้างที่จะมากก็เลยทำให้เกษตรกรชาวสวนปาล์มหลายคนก็บอกงั้นฉันไม่ปลูกละฉันไปปลูกอย่างอื่นดีกว่านะคะก็เลยทำให้ ตัวพื้นที่ในการปลูกมันก็ลดลงไปด้วยตั้งแต่ปี 58 ด้วยนะคะแต่ทั้งนี้ JP Morgan บอกข้ออินโดนีเซียเนี่ยจะระงับการส่งออกเนี่ยแค่1 เดือนเท่านั้นเพราะถ้าเขาสต็อกไว้ในประเทศมากๆเนี่ยเขาจะไม่มีพื้นที่ในการเก็บสต็อกหรอกอ่ะนั่นคือมุมมองของ JP Morgan ขณะที่กลุ่มไทยคอมพาสค่ะมองว่าราคาประเมินนะคะตัวน้ำมันดิบในบ้านเราเนี่ยจะเพิ่มขึ้น 52.7% จากปีที่แล้วนะคะซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยเขาบอกถ้าหากว่าเราปล่อยตามกลไกตลาดเลยนะไม่ได้มีการแทรกแซงจากภาครัฐเนี่ยตัวราคาน้ำมันปาล์มบรรจุขวดเนี่ยน่าจะขยับไปที่76 บาทต่อลิตรแล้วขณะที่ปัจจุบันเนี่ยราคาอยู่ที่65ถึง68 บาทต่อลิตรด้วยกันกราฟิกถัดไปค่ะ เรามาดูอุตสาหกรรมการผลิตปาล์มน้ำมันในประเทศไทยกันหน่อยนะคะปีหนึ่งเนี่ยเราผลิตตัวผลผลิตปาล์มเนี่ยได้ 17.9 ตันด้วยล้านตันด้วยกันนะคะถ้าเราไปดูจำนวนตรงนี้เนี่ยเมื่อได้ผลปาล์มแล้วจะเข้าสู่กระบวนการผลิตน้ำมันปาล์มดิบประมาณ3ล้านตันด้วยกันในจำนวนนี้จาก3ล้านตันเนี่ยนะจะเป็นการบริโภคภายในประเทศค่ะ 2.7 ล้านตันแล้วก็นำไปสู่การส่งออกอีก 2-3 แสน ตันต่อปีด้วยกันนะคะซึ่งตรงนี้มีทั้งการบรรจุขวดขายนะคะแล้วก็อุตสาหกรรมที่เกี่ยวเนื่องอุตสาหกรรมที่เกี่ยวเนื่องมีอะไรบ้างบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปนมข้นหวานครีมเทียมมาการีนเนยขาวไอศครีมแชมพูนี่คืออุตสาหกรรมที่เกี่ยวข้องนะคะอีกส่วนหนึ่งนำไปผสมกับน้ำมันดีเซลนะคะที่เราได้ยินว่า B5 B7 เนี่ยซึ่งเป็น B7 ตัวนี้เนี่ยจะเป็นมาตรฐานของน้ำมันดีเซลทั่วไปนะคะก่อนที่จะถูกลดลงมาเหลือ B5 ในช่วงที่ราคาน้ำมันเนี่ยปรับตัวสูงขึ้นซึ่งกระทรวงพลังงานกำลังศึกษาแนวทางปรับสูตรผสมน้ำมันไบโอดีเซลค่ะโดยลดน้ำมันปาล์มบริสุทธิ์เหลือ 3% จากน้ำมันดีเซล B5 เหลือ B3 แต่ก็ถูกค้านจากสมาคมผู้ผลิตไบโอดีเซลไทยนะคะเขาให้เหตุผลว่าการปรับสูตรดังกล่าวเนี่ยอาจจะกระทบอุตสาหกรรมถึงขั้นวิกฤตเพราะว่าปัจจุบันก็ผลิตได้เพียงแค่ 30% เท่านั้นหากลดไบโอดีเซลอีกเนี่ยก็อาจจะทำลายอุตสาหกรรมไบโอดีเซลไทยก็ต้องติดตามค่ะว่าผลกระทบน้ำมันดีเซลแพงนะมันจะไปในทิศทางไหนฝั่งของครัวเรือนเหมือนกันนะคะเขาก็มีการสั่งไปตรวจในกลุ่มของผู้ที่เกี่ยวข้องกับน้ำมันปาล์มขวดนะคะตรวจเข้มสต็อกผู้ประกอบการโรงกลั่นน้ำมันปาล์มทุกๆ7วันด้วยกันนี่คือสถานการณ์ราคาของน้ำมันปาล์มภาพที่เกิดขึ้นในบ้านเราที่นำมาให้คุณผู้ชมได้ติดตามกันค่ะ
ถือว่ากระทบในวงกว้างทีเดียวนะครับทั้งอุตสาหกรรมอาหารรวมไปถึงภาคการขนส่งที่ยังใช้น้ำมันดีเซลจากไบโอดีเซลนี้ด้วยนะครับคุณผู้ชมครับสุดท้ายเรื่องนี้ก็กลับมาที่อุปสงค์อุปทานจุดสมดุลอยู่ดีนะครับสำหรับสินค้าเกษตรที่จะนำไปสู่กระบวนการการผลิตอาหารประเด็นเรื่อง Food Security หรือว่าความมั่นคงอาหารดูท่าจะเป็นเรื่องใหญ่ที่สุดณขณะนี้ที่ทั่วโลกกังวลด้วยครับพักสักครู่เดียวช่วงหน้ากลับมาติดตามเศรษฐกิจ Insight กันต่อครับ
เงินเฟ้อศัตรูเงินออมจริงหรือ วางแผนการเงินยังไงในยุคเงินเฟ้อพุ่ง พูดคุยกับคุณรุ่งโรจน์แก้วกาญจนา กรรมการผู้จัดการและผู้ร่วมก่อตั้งบลนยูเนียนเวลท์
นี่เป็นกลไกธรรมชาติเลยฮะผ่านไปอีก 10-20 ปีมันก็จะเกิดแบบนี้ อยากคิดว่า เราอยากอยู่ในโลกที่ไม่มีเงินเฟ้อเลย
TNN Wealth Guide อังคารนี้ 10:30 น.ทาง TNN ช่อง 16 และทุกช่องทางออนไลน์ เงินเฟ้อศัตรูเงินออมจริงหรือ วางแผนการเงินยังไงในยุคเงินเฟ้อพุ่ง พูดคุยกับคุณรุ่งโรจน์แก้วกาญจนา กรรมการผู้จัดการและผู้ร่วมก่อตั้งบลนยูเนียนเวลท์
นี่เป็นกลไกธรรมชาติเลยฮะผ่านไปอีก 10-20 ปีมันก็จะเกิดแบบนี้ อยากคิดว่า เราอยากอยู่ในโลกที่ไม่มีเงินเฟ้อเลย
TNN Wealth Guide อังคารนี้ 10:30 น.ทาง TNN ช่อง 16 และทุกช่องทางออนไลน์
JobsDB แพลตฟอร์มหางานอันดับหนึ่งของเอเชียเผย 10 อันดับอุตสาหกรรมในประเทศไทย จ่ายเงินเดือนสูงสุดยุคโควิด และพบว่าผู้ประกอบการในอุตสาหกรรมคอมพิวเตอร์ไอทีมีประกาศรับสมัครงานสูงสุดมากกว่า 12,200 ตำแหน่ง ติดตามได้ในรายการย่อโลกเศรษฐกิจ วันอังคารที่ 17 พฤษภาคมนี้ เวลา 8:30 น.ทาง TNN ช่อง 16
การทำธุรกิจที่ผ่านมานะครับก็พยายามที่จะขยายกันทั้งแนวนอนแล้วก็แนวดิ่ง วันนี้ภาคอุตสาหกรรมโดยการนิคมอุตสาหกรรมแห่งประเทศไทยหรือว่ากนอ.ก็พยายามที่จะผลักดันนวัตกรรมเทคโนโลยีใหม่ๆเพื่อที่จะพัฒนาอุตสาหกรรมแนวดิ่งด้วยครับเรื่องนี้ทางกนอ.ให้ข้อมูลว่าก็จัดโครงการจัดสัมมนาต่างๆเพื่อที่จะจุดประกายความคิดสร้างสรรค์เชิงนวัตกรรมสร้างบุคลากรให้มีความพร้อมตั้งแต่วิธีคิดการปฏิบัติงานจริงให้นวัตกรรมเป็นยุทธศาสตร์ขององค์กรแล้วเอาความรู้นั้นไปพัฒนาภาคอุตสาหกรรมเอาไปใช้ในเชิงพาณิชย์ อย่างปี 2565 นี้ก็จัดประกวดนวัตกรรมภายในองค์กรต่อเนื่องทำมา 6 ปีแล้วครับแนวคิดในการพัฒนาพื้นที่อุตสาหกรรมแนวดิ่งหรือว่าโครงการ Vertical Industrial Area ก็จะเป็นทางเลือกให้กับผู้ประกอบการและก็ตอบโจทย์กับวิถีชีวิตของคนรุ่นใหม่ตั้งแต่การจัดตั้งอุตสาหกรรมในเขตเมืองที่อาจจะใช้พื้นที่น้อยลงคมนาคมขนส่งสะดวกและที่สำคัญเกี่ยวข้องกับเทคโนโลยีขั้นสูงทั้งกลุ่มสตาร์ทอัพรวมไปถึงธุรกิจของอุตสาหกรรมใหม่หรือว่า New S Curve ตอนนี้กนอ.ก็เพิ่งจะยกร่างข้อบังคับของคณะกรรมการกนอ.เพื่อที่จะทำให้กฎเกณฑ์ต่างๆมาตรฐานระบบสาธารณูปโภคสิ่งอำนวยความสะดวกดึงดูดนักลงทุนให้เข้ามาตัดสินใจลงทุนได้ง่ายขึ้นครับคุณทวีรัตน์ครับ
ค่ะนี่คือข้อมูลที่มีมาฝากกันแต่ว่ายังไม่หมดนะคะมีข่าวดีค่ะมาฝากนักลงทุนชาวไทยและก็ชาวต่างชาติด้วยนะคะเพราะว่าล่าสุดค่ะทางด้านของโครงการคลองท่อม Heritage จังหวัดกระบี่นะคะเปิดรับ Investor และ Operators ค่ะที่มีความเชี่ยวชาญทางด้านสุขภาพมาเข้าร่วมพัฒนา 10 โซนนะคะในพื้นที่ประมาณ 300 ไร่ของโครงการคลองท่อม Heritage ให้กลายเป็นเมืองสุขภาพระดับโลกค่ะโดยจุดเด่นของโครงการนี้ก็คือการนำมหัศจรรย์น้ำพุร้อนเค็มอำเภอคลองท่อมที่มีค่าแร่ธาตุในน้ำเนี่ยสูงเป็นอันดับหนึ่งของโลกมาประยุกต์ใช้ร่วมกับการแพทย์สมัยใหม่เพื่อช่วยในการฟื้นฟูบำบัดผู้ที่มีปัญหาโรคต่างๆรวมถึงคนทั่วไปที่สนใจในการรักษาสุขภาพและต้องการใช้ชีวิตอย่างสมดุลโดยเฟสแรกนะคะที่จะเปิดให้บริการกลางปีนี้ก็คือโซนอมตยาเวลเนสค่ะซึ่งแบ่งการให้บริการออกเป็น 3 ส่วนก็คือ 1. โรงพยาบาลกายภาพบำบัดด้วยน้ำพุร้อนเค็มแห่งแรกของโลก 2. อมตยา Holistic Medical Treatment 3. อมตยา Resident ค่ะที่พักอาศัยแห่งแรกของไทยที่ ทุกหลังจะมีบ่อน้ำพุร้อนเค็มเพื่อช่วยฟื้นฟูสุขภาพภายในบ้าน ซึ่งเฟสแรกนี้ถือเป็นหัวรถจักรสำคัญของโครงการคลองท่อม Heritage ที่จะทำให้ทุกคนได้สัมผัสความมหัศจรรย์ของน้ำพุร้อนเค็มอย่างชัดเจน ก่อนที่โครงการในเฟสอื่นๆ จะทยอยตามมาค่ะสำหรับนักลงทุนที่สนใจสามารถดูรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ www.klongthomheritage.com หรือโทรไปที่ 0922579089 ค่ะ
เป็นทั้งโอกาสการลงทุนเป็นทั้งหมุดหมายใหม่นะครับของทั้งคนไทยและต่างประเทศที่จะเข้ามาท่องเที่ยวเชิงสุขภาพที่กำลังจะเติบโตจากนี้ต่อไปด้วยครับนี่คือรายการเศรษฐกิจ Insight วันนี้ขอบพระคุณคุณผู้ชมทุกท่านที่ติดตามคุณทวีรัตน์ผมพร้อมทีมงานลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ